เอาควักมาควักมาย่ารออยู่ ไหวไหมไหวเปล่า
เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
ไหวเปล่าเอาเอออย่างนี้แล้วลูก
อืม
ไหวไหมคะ
เหนียวมันเหนียวมากใช่ไหม
แต่ต้องใช้แรงเนี่ยแม่
อันนั้นก็ข้นนะลูกต้องไปใส่เพิ่มอีก
โอ้
ค่ะ
อึหมดเลยแหละ
อืม
ไม่เชื่อ
อย่าให้มันกระเด็นแค่ตาเหลือกนะ
ไงหัว
ปวดตะกี้ยังมานั่งร้องไห้หนูไม่อยากกลับบ้านวันนี้จะกลับเหรอคะ <laughs> อยากอยู่กับย่า
ก็หนูไม่ชอบกลับอ่ะ
จะอยู่กับย่าคนเดียวก็ไม่อยู่อะต้องให้พ่อให้แม่อยู่ด้วย
โอ้โอ้ย
หนูก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ด้วยอ่ะ
เออว่าผสมกันเนาะเออภาษาเด็กหน่อยเนาะเออ
อืม เออ อืม
มันก็เป็นอีหลีเด้อเนาะมันเป็นจังซี่น้อยเนาะ
อยากอยู่ครบไง
อืม
หนูอยากอยู่ที่นี่ทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะ
อืมก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอยู่ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
อืม เออแล้วยายคำล่ะคะ
เดี๋ยวก็โทรมาเยี่ยมเลยแหละ
อะไรโทรเอาเหรอเหมือนเหมือนเหมือนกับย่าโทรไปหาหนูเหรอ
ค่ะ
อย่างนี้แหละมันธรรมดา
ในมือถือแบบเนี้ยแหละ
เมื่อคืนเลยเขาเล่าบอกย่า
อืม
กับแม่น่ะ